นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและมีพลังสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชายทั่วโลก เพราะการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ แต่สิ่งที่ยิ่งกว่าคือการเปิดตัวของเจ้าภาพใหม่ อย่างฟิลิปปินส์ที่จัดการแข่งระดับโลกครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของตนเองที่กรุงมะนิลาในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันทั่วไป แต่เป็นเวทีที่รวมเอา สามสิบสอง ชาติชั้นนำของโลกมาโชว์ศักยภาพกันอย่างดุเดือด พร้อมกับผู้ชมที่ตื่นเต้นรอชมการดวลแข่งในสนามหลักสองแห่งคือ สมาร์ทเรเนเทอร์ คอลอสเซียมและ เอส เอ็ม Mall of Asia Arena ในใจกลางเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ ในวันเปิดสนามการพบกันของทีมฟิลิปปินส์เจ้าภาพกับทีมตูนิเซียจะเป็นแมตช์ที่ทุกคนจับตามองอย่างใกล้ชิด นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ฟิลิปปินส์ได้ลงแข่งขันในศึกระดับโลกนี้ โดยได้รับสิทธิ์เข้าร่วมอัตโนมัติ ในฐานะเจ้าภาพแน่นอนว่าแรงกองเชียร์จากแฟนๆภายในประเทศจะคอยหนุนหลังให้ทีมเดินหน้าท้าชนอย่างเต็มที่ ฟิลิปปินส์ในขณะนี้รั้งอันดับที่ แปดสิบสอง ของโลก โดยมีนักกีฬาหัวใจหลักที่แฟนๆรู้จักกันดีอย่างมาก เอสเปโจกัปตันทีมที่โดดเด่น พร้อมกับไบรอันบากูนัสและคิมมาลาบูงาที่ต่างเป็นกำลังสำคัญในทีมพวกเขาทั้งหมด ได้รับการดูแลและฝึกสอนจากโค้ชชาวอิตาลีอังโกลิโนฟริโกนีที่เพิ่งมารับตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็นับว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองสำหรับทีมฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ ในขณะที่คู่แข่งอย่างตูนิเซียได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน จากการจัดอันดับของ เอฟ ไอ วี บี โดยพวกเขาถือเป็นทีมที่มีประสบการณ์สูงเข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง และเป็นครั้งที่ เจ็ด ติดต่อกันแล้ว ผลงานที่ดีที่สุดของตูนิเซียในอดีตคือการได้อันดับที่ สิบห้า เมื่อปี สองพันหก ทีมตูนิเซียในปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก โดยมีโค้ชชาวอิตาลีอีกหนึ่งรายคือคามิโล ปลาซีรับผิดชอบทีมนำทีม ด้วยผู้เล่นฝีมือดีเช่นฮัมซานักกาผู้เล่นตำแหน่งบีหลังที่มีบทบาทสำคัญในเกมรับคาเลตเบน สลิเมเน่มือเซตที่คอยจัดจังหวะ เกมอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงอิเลียส การามอัสลีผู้เล่นหัวเสาและสองนักบอลเร็วอาเมด กาดีกับเซลิมเอมบาเรกิตัวหลักที่จะช่วยสร้างความได้เปรียบในการโจมตี โปรแกรมการถ่ายทอดสดของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเริ่มขึ้นเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยแมตช์เปิดสนามคือฟิลิปปินส์เจ้าภาพที่จะเจอกับตูนิเซียในรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ ซึ่งความตื่นเต้นนี้จะเกิดขึ้นที่สนามแข่งขันใจกลางกรุงมะนิลา สำหรับแฟนๆที่ไม่สามารถไปชมที่สนามได้สามารถรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันทั้งหมดผ่านแพลตฟอร์ม วี บี ที วี ซึ่งเป็นแหล่งรวมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อย่างครบถ้วนมีแพ็กเกจให้เลือกทั้งแบบรายเดือนและรายปีทำให้ทุกแมตช์การแข่งขันเข้าถึงผู้ชมได้ทั่วโลกอย่างไม่พลาดแม้แต่เสี้ยววินาที ส่วนการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะดำเนินไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน โดยทีมที่ได้อันดับหนึ่งและสองของแต่ละสายจะได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เกมเข้มข้นมากขึ้น และต้องใช้ทั้งความสามารถเทคนิครวมถึงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเพื่อคว้าชัยชนะไปครอง และนี่แหละคือโอกาสที่แฟนวอลเลย์บอลทุกคนไม่ควรพลาด เพราะนอกจากจะได้เห็นการต่อสู้ของทีมชั้นนำจากทั่วโลกแล้ว ยังเป็นการเปิด